มีหลักธรรมะสั้นๆเกี่ยวกับการปฏิบัตินะที่จะเอามา ฝากกันนะสำหรับนักปฏิบัติ นะ ทั้งที่เป็นผู้ใหม่ และเป็นผู้ กลางเก่ากลางใหม่ นะส่วนผู้ปฏิบัติที่เป็นผู้เก่าแล้วน่าจะ ไม่เจออุปสรรคเช่นนี้นะ เพราะอุปสรรคเช่นนี้มันเป็นสิ่งที่เข้ามาขัดขวางนะการปฏิบัติไม่ให้ก้าวหน้ามันจะเป็นประเภท มิจฉาทิฏฐินะที่จะชักนำผู้ปฏิบัติให้ออกนอกลู่นอกทาง นะ เมื่อผู้ปฏิบัตินะ เข้าสู่สมาธิแล้วเนี่ยเมื่อจิต เริ่มจะ รวมนะจิตเป็นหนึ่งจะรวมกับอารมณ์ที่เป็นหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่จะปรากฏ นะอาจจะไม่ทุกคนหรือทุกคน ก็ได้ แล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคนนั่นคือสิ่งที่เรียกว่านิมิต นิมิตคือสิ่งที่จะปรากฏให้เห็นนะจะเป็น รูปนิมิต นะเสียงนิมิต กลิ่นนิมิต นะรสนิมิต สัมผัสนิมิต ก็แล้วแต่ที่จะปรากฏ นะให้เราเห็นให้เราได้กลิ่น นะ ให้เราได้สัมผัส นิมิตจึงเป็นศัตรูของสมาธิที่จะดึงสมาธิให้ออกนอกเส้นทางแห่งมรรค นะ ซึ่งอริยมรรคก็คือศีลนะสมาธิ แล้วก็ปัญญานะดังนั้นเมื่อมีสมาธิมีจิตตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยให้เป็นไปเพื่อเจริญปัญญา แต่ตัวนิมิตตัวกิเลสมันจะดึงให้ออกนอกเส้นทางไม่ให้เราไปเจริญปัญญา แต่ให้ไปติดในสิ่งที่เรียกว่านิมิตต่างๆอันจะเป็นนิมิต ที่น่าพอใจบ้างนิมิตที่ไม่น่าพอใจบ้างนะถ้าเป็นนิมิตที่น่าพอใจเราก็จะหลงไหลในนิมิตนั้น นะทำให้ลืม สมาธิลืมกายลืมใจนะแต่ถ้าเป็นนิมิตที่ไม่น่าพอใจนะมันจะทำให้เราตก จากนิมิตนั้นนะออกจากสมาธิ นั่นคือสิ่งที่นิมิตนะจะเป็นตัวขัดขวางนะ มี ผู้ปฏิบัติได้มาถามนะหลวงปู่ดุลนะอตุโลว่า นะผู้ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเวลาทำสมาธิภาวนาเนี่ยเมื่อปรากฏผลออกมารูปแบบต่างๆเนี่ย ย่อมเกิดความสงสัยขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ยเช่นเห็นนิมิตในรูปแบบที่ไม่ตรงกันบ้าง นะปรากฏในอวัยวะร่างกายของตนเองบ้าง นะ จึงมาเรียนถามหลวงปู่เพื่อช่วยแก้ไขหรือแนะอุบายปฏิบัติ ต่อไปอีกนะ ส่วนมากที่ถามว่าภาวนาแล้วจะเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นวิมานเห็นเทวดา หรือไม่ก็เห็นองค์พระพุทธรูปปรากฏในตัวเราเนี่ยสิ่งที่เห็นนั้นเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย หลวงปู่ได้ตอบว่า สิ่งที่เห็นนะก็เห็นจริง นะแสดงว่าเห็นจริงนะแต่สิ่งที่ถูกเห็น มันไม่จริง หมายความว่าไงหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นนะเกิดจากจิตนะปรุงแต่งจนเกิดความเห็น นิมิตนั้นเป็นของจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็นนั้นมันไม่จริงนะเพราะมันเกิดจากการปรุงแต่งของจิตนะที่เอามาหลอกเรานะ จึงมีผู้ถามต่อไปว่า นะ นิมิตทั้งหลายเนี่ย มันยังเป็นของภายนอก จะเอามาทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าติดอยู่ในนิมิตนั้นก็ยังอยู่แค่ นั้นการก้าวต่อไปจะไม่เกิด นะ วิธีแก้ต้องทำอย่างไรนะหลวงปู่ก็ตอบว่านิมิตบางอย่างมันก็ดี มันก็น่าเพลิดเพลิน แต่ถ้าติดอยู่แค่นั้นมันก็จะเสียเวลาเปล่า นะ วิธีละง่ายๆก็คือ ก็อย่าไปดูสิ่งที่ถูกเห็นเหล่านั้น ให้ดูผู้เห็น แล้วสิ่งที่ไม่อยากเห็นนั้นก็จะหายไปเอง หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลามันปรากฏก็อย่าไปสนใจสิ่งที่ เห็น ให้กลับมารู้สิ่ง คือให้มารู้ผู้ที่เห็นก็คือมีสตินั่นเองเมื่อมีสติปรากฏสิ่งนั้นก็จะดับ นะนี่คือวิธีแก้ นะเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติหลายๆท่านเมื่อเจอนิมิตปรากฏนิมิตแล้วเนี่ย ก็ให้แก้โดยวิธีนี้นะเพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยที่จะเป็นสัมมาสมาธิแท้ๆก็คือเมื่อจิตตั้งมั่น นะจิตตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยให้น้อมไปเพื่อญาณทัศนะคือไปเพื่อเจริญปัญญา ไม่ใช่จิตตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยจิตสงบดีแล้วให้ติดอยู่ในความตั้งมั่นติดอยู่ในนิมิตที่ปรากฏนะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไปนะและที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ